ขอหย่าเจ้าสัวเซ็นทรัลอีโลนซาขออิสระไม่สนเงิน หากจะพูดถึงนักธุรกิจที่มีความสามารถขยันจนกลายเป็นไอดอลของใครหลายคนต้องนึกถึงเขา สุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ค่ะ เจ้าของห้างเซ็นทรัลอย่างห้างที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดี มีสาขาทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ หากมองที่ความเจริญของจังหวัดนั้นทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องมีเซ็นทรัล และหลายๆคนนั้นน่าจะไม่ทราบมาก่อนค่ะว่าเขาเนี่ยเคยมีอดีตหวานใจของสาวสวยแห่งยุคกันด้วย อย่างสาวแหม่มนวรัตน์ที่ถ้าหากพูดถึงนะคะตอนนั้นเนี่ยเธอโด่งดังมากๆค่ะ แม้จะเลิกลากันไป แต่มิตรภาพความดีงามเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม โดยภาพยนตร์ที่เธอนั้นนะคะกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการ คงหนีไปไม่พ้นเรื่องนี้ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องอีโลนซาที่เป็นเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยในเรื่องนี้นะคะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สี่ของเธอ ตอนนั้นเนี่ยเธอเป็นวัยรุ่นค่ะ ซึ่งพระเอกของเรื่องคือคุณเศรษฐาศิระฉายา เนื้อเรื่องนั้นก็คือเป็นเรื่องสะท้อนสังคมมากๆเลย จริงๆเป็นภาพยนตร์ที่สอนเด็กได้ดีมากๆค่ะ แม้จะเป็นภาพยนตร์ สี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่หากมีโอกาสได้ชื่นชมนั้นนะคะ สาวแหม่มบอกว่าแนะนำให้รับชมค่ะ เพราะว่าภาพยนตร์นี้เนื้อหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยดีมากๆเลย แม่ต้องบอกว่าใครที่ไม่เคยรับชมนั้นนะคะ ก็ลองต้องหารับชมกันดูละค่ะ โดยเธอเองก็ก่อนหน้านี้เปิดเผยว่าหลังจากที่เป็นนางเอกดังแล้วห่างหายไปเธอไปมีสามีและมีทายาท พอมีทายาทก็ไม่มีเวลาในการเข้ามาเล่นภาพยนตร์เหมือนเดิม รวยกับการเริ่มทำธุรกิจหลายอย่าง ต้องพักงานในวงการบันเทิงไปเลย เธอเองก็กลับมารับงานในวงการบันเทิงบ้าง แม้ว่าจะไม่ใช่บทนางเอก หรือว่าบทหลักอะไร เธอก็พร้อมเล่นแหละ เพราะว่าเธอชอบการแสดง ตอนนี้เนี่ยมีละครกับทางช่องเจ็ด และก็เป็นรับเชิญมากมายค่ะ แม้ว่าการเวลาเปลี่ยนแปลงไปแต่ความสวยยังคงเหมือนเดิม ต้องบอกว่าเธอคนนี้เองไม่ธรรมดาเลยละค่ะ